สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ วันนี้ก็อากาศดีๆนะคะแม่นุชพาเพื่อนๆออกมาดูดอกไม้ดอกหญ้าหลังบ้านแม่นุชนะคะกำลังบานสวยเลยสำหรับเจ้าดอกไม้ดอกหญ้าชนิดนี้นี่สีม่วงอ่อนๆนะคะ วันนี้อากาศดีมากแม่นุชก็เลยพาเพื่อนๆออกมาเดินดูดอกไม้กันค่ะ หลังบ้านแม่นุชแล้วก็ ต้นบลูเบอร์รี่เอ่ยต้นเอ่อราสเบอร์รี่เอ่ยนะคะ ตอนนี้อากาศอุ่นๆก็บรรยากาศสีเขียวกลับคืนมาแล้วนะคะ ไปค่ะ เดินดูดอกไม้กันค่ะ พามาดูดอกไม้ค่ะ นี่กำลังบานสวยเลยนะคะ สำหรับเจ้าดอกไม้ดอกหญ้าชนิดนี้นะคะ ชื่อว่าดอก Engkarse นะคะ ในภาษานอร์เวย์หรือว่าในภาษาอังกฤษเขาชื่อว่าดอก cuckoo flower นะคะ เดี๋ยวแม่นุชขึ้นชื่อไว้ให้กลัวว่าจะออกเสียงผิดนะคะกำลังบานสวยเลยค่ะ นี่แม่นุชพามาเดินดูเราจะยังไม่ตัดหญ้ารอให้เจ้าดอกไม้ตัวนี้บานก่อนนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ กินได้ด้วยนะคะ นี่เห็นดอกเล็กๆแบบนี้สามารถกินได้ด้วย มีรสชาติขมนิดๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวแม่นุชขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไป เปิดศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ชื่อว่าดอก วีดไวนะคะ ในภาษานอร์เวย์ เดี๋ยวภาษาอังกฤษแม่นุชขึ้นคู่ไว้ให้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ในสวนแม่นุชค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Engkarse นี่สวยมากเลยค่ะ กำลังสวย แล้วมาตรงนี้ก็จะเป็นนี่ เป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะ เขากำลังนี้แตกใบอ่อนแล้วก็กำลังออกดอกติดผลอ่อนเล็กๆนะคะ ปีนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ บลูเบอร์รี่นี่อยู่ หลังบ้านแม่นุชค่ะ ไปทางนู้นก็จะเป็นนี่เป็นดอกวีดไว้เป็น Engkarse นะคะ เดี๋ยวแม่นุชพาเดินไปดูค่ะ นี่ค่ะ ชื่อว่าดอกวีดไว้นะคะ แล้วเดินมาตรงนี้นี่ ดอกไม้ชนิดนี้กินได้ด้วยนะคะนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ฟันสิงโตนะคะ หรือว่า Dandelion หรือว่า Løvetann ในภาษา นอร์เวย์ค่ะนี่ ดอก Engkarse หรือว่า cuckoo flower กำลังบานเลยค่ะ นี่ มนุษย์พาขึ้นมาเดินดูนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ เป็นบลูเบอร์รี่ป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ที่เมื่อปีที่แล้วที่แม่นุชพาเพื่อนๆมาเก็บก็จะเป็นตรงนี้แหละค่ะ อยู่หลังบ้านเรานะคะ เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ นี่ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆค่ะ บานสวยงามอากาศเขียวๆกลับคืนมาแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชก็นี่ทำแปลงผักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักของแม่นุชนะคะ ที่ปีที่แล้วปลูกมะเขือเทศค่ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่งจะเริ่มค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่แปลงสตรอเบอรี่นะคะ ที่วันนี้แม่นุชถอนยงถอนหญ้าไปนะคะ นี่ วันนี้ก็จะเป็นนี่แม่นุชขุดดินขึ้นมาตากแล้วก็เอ่อปลูกหัวมันฝรั่งไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะแม่นุชต้องเอาเนี่ยค่ะ ต้องเอาเน็ตแบบนี้แหละมาปิดไว้ไม่งั้นพอเราทำดินสะอาดสะอาดแบบนี้แล้วแมวอาจจะมาอึใส่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเชอรี่นะคะกำลังออกดอกสีขาวๆค่ะนี่ ด้านล่างลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ red currant นะคะ ที่เป็นลูกแดงๆเหมือนกับตะขบค่ะ แล้วก็เป็น gooseberry อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นคล้ายๆอ๋อลูกมะขามป้อมนะคะกำลังออกดอกค่ะนี่ ถัดไปตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวมนุษย์พาเดินไปดูเอ่อกุหลาบพันปีนะคะ สีแดงจะเป็นเอ่อตัวแรกที่เริ่มบานนะคะ ปลายสปริงเข้าซัมเมอร์ค่ะ ปีนี้ก็ถือว่าออกดอกเยอะอยู่นะคะสำหรับ Red Currant หรือว่าในภาษานอร์เวย์เรียกว่าลูกริบนั่นเองจ้า เดี๋ยวมนุษย์พาเดินมาดูนี่ กุหลาบพันปีค่ะ กุหลาบพันปีสีแดงนะคะกำลังบานเต็มต้นเลย ปีนี้ก็ถือว่าสีแดงบานเยอะเหมือนทุกปีค่ะ แต่ว่าสีอื่นๆบานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะปีนี้ นี่ กุหลาบพันปีนะคะ หรือว่า Rhododendron สีแดงนะคะส่วนสีชมพูนะคะ ยังไม่บานเลยจ้า ดอกไม้อื่นๆก็ยังไม่บานค่ะ สีม่วงขาวกำลังบานค่ะทางนู้น ส่วนดอกเหลืองๆที่เห็นนี่ชื่อว่าดอก Dandelion นะคะ หรือว่าดอกฟันสิงโต หรือว่าในภาษานอร์เวย์เรียกกันว่าเอ่อ Løvetann นะคะ ก็เป็นเหมือนดอกไม้เป็นวัชพืชค่ะ ต้นนี้ก็กินได้เหมือนกันนะคะ ฟันสิงโต แต่ว่าแม่นุชก็ไม่เคยเก็บมาลองเหมือนกันค่ะ เป็นเหมือนวัชพืชนะคะกำจัดยากมาก ส่วนตรงนี้จะเป็นมะลินอร์เวย์นะคะ หรือว่าจัสมิน แล้วก็กุหลาบพันปีค่ะ แล้วก็ไลแลกสีม่วง ไลแลกปีนี้ ไม่รู้เห็นมีช่อตูมเล็กๆนิดเดียวเองค่ะ ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ แม่นุชพาเพื่อนๆเดินดูดอกไม้ดอกหญ้านะคะ รอบๆบ้านเรากันค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ก็พออากาศอุ่นๆมาก็จะประมาณนี้แหละนะคะ บรรยากาศเขียวๆ ดอกไม้ต้นไม้เริ่มกลับมาบานนะคะ ปีนี้แม่นุชทำสวนช้านิดนึง คิดว่าจะไม่ได้ปลูกอะไรเยอะค่ะ เพราะว่าคิดว่าจะกลับไทยนั่นเอง ปีนี้ก็เลยจะปลูก ปลูกเท่าที่มีเก็บเม็ดพันธุ์ไว้ หรือว่าปลูกเท่าที่มีแค่นั้นก็พอนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ แม่นุชขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ แม่นุชฝากไว้สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ เพื่อนๆยังไงก็แวะเข้ามาแล้วก็แนะนำติชมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ก่อนจากไปค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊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 งให้แม่นุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ บายค่ะ บาย บาย